สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับช่อง Filter Gaming นะครับ วันนี้ฟิลเตอร์ตมาริเล่นเกม Free Fire กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้ฟิลเตอร์นะครับเสร็จแล้วไปรับชมกันเลย อยู่กับกิจกรรมนะครับ กิจกรรมใหม่ล่าสุด
ตำนานที่สับสูญนะครับ
ตำนานสับศูนย์โหทุกคนมีมีของเยอะมีชุดผู้ชาย ชุดผู้หญิง ice wall คาตานะ แล้วก็ skin แอร์บอร์ด
คาตานะเขียว คาตานะเขียว ไอวอลเขียวนะครับ สายเขียว
ทุกอย่างเขียวหมดเลย
ชุดนักสำรวจผู้ชาย
ตามสำหรับผู้หญิง
ซึ่งเป็นชุดที่เตอร์ชอบ
ไปชุดที่ผมชอบมากเลย ชอบตรงชุดกับหมวกอะอย่างเท่เลย
อืม แล้วก็อยากได้นะครับ
เพราะว่าไม่มีหมวกแบบนี้มาตั้งเมื่อก่อนเลย
ถ้างั้นก็ไปสุ่มกันเลย
ไปซุปเลย อัพ
มันเป็นกิจกรรมมีการ์ดสามใบนะครับ
ครั้งนี้
การ์ดสามใบ ด้านซ้ายมือ จะเขียนว่ารางวัลรอบนี้ คือเปิดแล้วจะได้รางวัลในสามช่องนี้ครับ ก็คือในสามช่องนี้คือรางวัลที่จะออกที่จะเปิดในสาม สามช่องตรงกลาง ก็คือรางวัลสามชิ้นนี้ออกแน่นอน ถ้าเกิดเปิดเปิดครบสามใบอ่ะ เพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดเราอยากได้อะไรต้องดูก่อนว่าช่องซ้ายมีหรือเปล่านะครับ เนี่ย ช่องซ้ายเนี่ย
ช่องซ้ายก็จะมีปืนมี skin ปืน
ถ้าตอนนี้เราเรายังไม่ต้องการก็กด refresh ได้
นี่นี่
refresh ครั้งละสิบเก้าเพชร ก็อันนี้ยังยังไม่ต้องการก็ refresh ไปก่อนนะครับ
เฮ้ยนี่ไงวอเขียว
นี่ รู้เห็นว่ามี ice wall อยากได้แล้วใช่ไหม
อยากได้ โอ้โห เปิดปุ๊บได้ไอวอปั๊บตกใจเลย
นี่ อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ ก็ก็คือเนี่ย เราต้องมาเปิดสามอันกลางนะ เปิดสามอันกลางไนเตอร์
เปิด
ครั้งแรกจะเปิดยี่สิบเก้าเพชร ถ้าเกิดเปิดตรงก็ได้เลยนะ เอาลองเปิดดูหนึ่งอัน ไอตรงนะ
เปิดอันนี้นะ
อันไหนก็ได้ สามอันนะมีไอวอลอยู่แล้ว เปิดทีละอัน
เปิดอันนี้กัน
ได้ไหม ปิดการแจ้งเตือนไปเลยอ้าว
โอ้โหไม่ได้
ไม่ได้ เปิดสองอันพอ
ต่อไป
ครั้งแรกยี่สิบเก้าเพชร ครั้งที่สอง ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเลยนะ ก็จะให้เปิดเตอร์เปิดอีกครั้งหนึ่ง
ทำไมเปิดอีกครั้งหนึ่งอะ
หรือว่าจะไม่เอาเลย อ่ะยังยังคุ้มอยู่นะ
เอา
ร้อยเก้าสิบเก้าได้ไอวอลลองเปิดดูจะถูกไหม
เออไม่มั่นใจเลย
ลองดูนะ ว่ามันจะล็อกเปล่า
เอาเหรอ
ไม่ได้ พอแล้วเตอร์ ไม่เอาละ สี่เก้าเก้า มันมันเยอะไปนะ ไม่เอานะ เดี๋ยวเพราะว่าวันนี้เราจะมาเอาชุดสำรวจ
โอ้โห เฮ้ยนี่ไง เอบอดเขียว
แอร์บอร์ดเราไม่เอานะ refresh ไปสิบเก้าเพจ โอเค
refresh ก่อน
refresh ไป refresh จนเจอชุดสำรวจอะ
โอ้โหได้เจอท่าทาง
ท่าอะไรอะ
ท่าท่าที่มันทำแบบนี้
ถ้าอสูรนะยี่สิบเก้าเพชรลองสุ่มไปก่อนนะเผื่อได้เปิดไปทีนึง อ้าวไม่ได้นะโอเค
มันล็อกอยู่แล้วอ่ะอุ้ยนี่ชุด
ไป refresh นี่ทีนี้ชุดมาแล้วนะ เตอร์จะเอาชุด เอาเปิดให้เจอครั้งแรกเจอไหม
โอ้โหแล้วฝึกไม่บวชเถอะยังไงมันก็ล็อกอยู่ดีอ่ะ
เอาลองสุ่มดูเผื่อเจอ ครั้งแรกจะได้เลย ไม่ได้นะ
บอกแล้วว่ามันล็อก
อันที่สอง ไม่ได้ อันที่สาม
นี่ไงชุด
โอเคก็คือออกอันสุดท้ายนะ โอเคพอละ
บอกแล้วยังไงมันก็ล็อก
ได้ชุด ได้ชุดผู้หญิงมาแล้ว
นี่เลย
หมดไปประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะได้ชุดมา
บอกไปเลยใส่ทันทีนี่ไง
ก็คือกิจกรรมนี้หนึ่ง ประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะครับ
โหมี skin ปืนให้เปิดได้ไปเปิดก่อนละกัน
ได้ชุดสำรวจชาย
อืออือ
อาร์เตอร์รีวิวชุดให้ดูก่อนดิ
นี่เลยชุด
มันอย่างมันแบ่งได้บ้างอะไรได้บ้าง
มันมีอยู่มันมีอยู่สี่ชิ้น คือมีหมวกมีชุดมีกางเกงมีรองเท้า
นี่เอา ค่อยๆดูดิหมวกนี่หมวกครับ แล้วก็ มีอะไรมีแว่นตา
ไม่
นี่กดตรงนี้เนี่ยซ้ายมือนี่
มีชุดมีชุด แล้วก็มีกางเกงแล้วก็มีรองเท้า
โอเค เท่ครับชุดอย่างเท่ชุดนักสำรวจ ในตำนานนะครับชุดสำรวจในตำนาน
ถูก แล้วก็มี skin airboard อันใหม่ด้วยเอ้ยไม่ใช่ดีมันคือสกายวิงครับ
เอาให้จบก่อนดิ นี่ ก็คือมี เต้ยชอบตรงไหน ชอบตรง มีมีกระสุนเนี่ยเหรอ
เต้ยชอบชุดอะ ชอบชุดอะ
ชุดที่มีกระสุนเนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดูในโหมดธรรมดานะ
ขอได้ skin ปืนมาอีก แล้วก็ได้ซองปืนได้ซองอะไรมาด้วยเนี่ยเอ้ยไม่ได้ เนี่ย
เข้าเรือรีโหลดสอง
โห reload เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ได้ skin เอ็กเอ็มแปดมาด้วย โหปืนนี้ว่าเยอะไปแล้วนะ แต่ถ้าเราใส่กับหมัดม่วงอะ ถ้าเป็นใส่กับหมัดม่วงก็ประมาณนี้
ใส่หมัดฟ้า
เราใส่หมัดนี้ดีกว่า
Get too close, and you might get burned.
หมดไปเยอะ
โอเคได้มาแล้วชุดเท่ เอาไปลองไปเล่นดู
เดี๋ยว เดี๋ยวขอรับสามเพชรก่อนมันมีรับอยู่ฮะเราซื้อไหน ตอนนี้เพชรแล้วเมื่อกี้เราเหลือสี่สี่เพชรตอนนี้เป็นสี่สิบเจ็ดเพชรแล้ว
นี่ สำรวจนะครับ
สำรวจนะครับ เอามีคน เหมือนมันจะอยู่ไกล เฮ้ย ดาวหนึ่ง แต่ยิงก่อน ดาว ดาวไปดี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  ดาวไปดี ไป เต็บ
เก็บแล้วชาร์จเลยอย่าปล่อยดิ เก็บแล้วปล่อยทำไมอ่ะเก็บแล้วชาร์จเลย
โอ้ยิงผิด ไปล็อกเป้าตัวนั้นเฉยเลย ตาย ดาว ฮะ
ไม่สวย
ดาว อยู่บนบ้านนั้นหรือเปล่า ตามศพก่อน เออนั่นไงว่าแล้วอยู่บนบ้าน โอ้เข้าหัวไปเม็ดนึง แต่มันไม่ตาย
ตัวนะตัว
จุกจุกก่อนจุกจุกจุกเฮ้ยไม่ทัน ขึ้นไปเลย มันเหมือนมันจะขึ้นไปแล้ว เฮ้ย ดาว นี่ไง ดาว
ชาร์จเลย
มันอยู่โรงพยาบาลอยู่มันมีคนมาอีกแต่ว่า
ชาร์จเลย
โอ้นั่นไงบอกแล้ว
ตอนนี้เรามาเอาคิวอย่างเดียว
ว่าแล้วว่าแล้วมีคน ว่าแล้ว เฮ้ย ดาว ไม่ปล่อยหรอก
อ๋อ ข้างหน้าข้างหน้าในบ้าน
ว่าไง ย้ายวอก่อน โอ้ยมีอีกด้านหนึ่งด้านนี้ก็มี
สามตัว สามครับสามตัว
พี่เขาหมดจะยิงไปได้เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่า เพราะมันนั่งไอวอ โอ้โหชุบไม่ได้อีก ไอวอหมด อย่ามาเยงอย่าเยง
ก็ใกล้ก็ใกล้ลงมา
อย่ามาเยงอย่ามาเยง
กันกัน
ไปไปอีกหนึ่ง ไป
คนครับ
สุดท้ายคน
ก็ประมาณนี้นะครับ
ก็ประมาณนี้ครับเป็น skin ที่มีแต่เขียวหมด
ขอบ ขอบคุณทุกคนด้วยครับ
เอามาทุกคนด้วยนะครับ
เราเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ